มาแล้วจ้า บราวนี่สูตรนางแบบแค่ หกสิบสาม กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่ง ชิ้นเองค่ะ ทำง่ายแค่มีไมโครเวฟเท่านั้น ส่วนผสมข้าวโอ๊ต สี่ ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ต ห้า ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ดาร์กช็อกโกแลต ห้า กรัม อัลมอนด์อบ สอง เม็ด น้ำตาลหญ้าหวาน หนึ่ง ช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา และผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ วิธีทำเริ่มจากการตอกไข่ หนึ่ง ฟองลงในชามผสม ตามด้วยโยเกิร์ตครึ่งถ้วยเล็ก กลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ข้าวโอ๊ต สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำตาลหญ้าหวาน หนึ่ง ช้อนชา ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา และจะเพิ่มความเข้มข้นในเนื้อด้วยการใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปเลย ใช้ส้อมนะคะ คนไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเทใส่ถ้วยรูปทรงที่เราต้องการ โรยหน้าด้วยอัลมอนด์อบแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตหั่นชิ้นเพื่อเพิ่มความกรุบกริบเนาะ เสร็จแล้วนำเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ใช้ไฟแรงสุด แปดร้อย องศา สาม นาทีเท่านั้น ปิ้ง เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน เอาบราวนี่มาตัดแล้วก็จัดใส่จานกันเลยดีกว่า โดย หนึ่ง ชิ้นเนี่ยให้พลังงานแค่ หกสิบสาม กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง แคลอรี่น้อยกว่าสูตรปกติเกินครึ่งเลยนะคะ กินคู่กับผลไม้สด ราดด้วยโยเกิร์ตที่เหลือประหนึ่งเป็นวิปครีมนะคะ โอ้โห ดูสิหน้าตาดูดีน่ากินมากเลย หรือใครจะเอาดาร์กช็อกโกแลตไปละลาย แล้วก็เอามาทาด้านหน้าให้เงาเงาเยิ้มๆดูน่ากินแบบนี้ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อย healthy บุ๊กกี้ confirm ค่ะ